มิตซูแพ็คคู่เลยครับคันแรกเป็นปาเจโร่ฮะกับไททันนะครับมาใส่กล่องบวก remap คันนี้ไม่มีอะไรเป็นรถบรรทุกนี่คันที่2ที่ล้อเดิมหมดเลยนะเนี่ยเฮ้ยคันนี้ชุดใหญ่ที่ว่ากล่อง remap คันเร่งไฟฟ้าวัด boost กรองอากาศกรองโซล่ามอเตอร์เกต
แค่เดินดีนะ
พอ เอา สลับเลนถ่ายคลิปอยู่
โอ้ยแต่เฮียแม่งโคตรน่า
เจ๋ง
เอ้าเฮียแล้ว พี่ผมขอโทษ
มิตซูแพ็คคู่เลยครับวันนี้มีปาเจโร่กับไททันนะครับสวัสดีครับอยู่อ้วนจูเนอร์วันนี้ผมจะพามาดูมิตซูบิชิ2คันครับ2คันนี้มาใส่กล่องบวก remap 2คันนี้เป็นมิตซูบิชิเหมือนกันเครื่อง 2.4 เหมือนกันแต่ว่า body ต่างกันเดี๋ยวพามาดูคันแรกก่อนคันแรกเป็นปาเจโร่ฮะคันนี้น่าจะเป็น top สุดเลยมั้งเนี่ย top สุดของมิตซูแล้วอันนี้คือตัวปัจจุบันที่มีจำหน่ายอยู่เนี่ยที่ผมบอกเคยบอกไว้ในคลิปก่อนๆใครที่ยังไม่เคยดูคลิปรีวิวมิตซูนะครับไปดูได้ผมลงไว้ว่ารีวิวมิตซูเดี๋ยวผมขึ้นให้ใต้โพสต์แล้วกันนะอ่ะโอเคทุกอย่างผมรีวิวไว้หมดแล้วแต่ว่ารีวิวไว้ในตัวเก่าๆอ่ะเนี่ยตัวที่ผมบอกเนี่ยของแท้เลยจอเป็นแบบนี้มาดูจอมันจะต้องอารมณ์แบบประมาณนี้เลยเนี่ย นี่มันต้องดิจิตอลแบบนี้แล้วเนี่ย ที่ผมบอกเห็นไหมมันยังไม่เต็มแต่ก็เป็นดิจิตอลหมดเลยนะ แต่เฟี้ยวอ่ะดูดิแต่ภาพกราฟิกมันดูยังไม่เนียนเพราะเทคโนโลยีนี้มันมานานแล้วไงมันยังดูแบบเป็นพิกเซลแบบเป็นเม็ดมันยังไม่ละเอียดอ่ะแต่ก็เฟี้ยวถือว่าเฟี้ยวเลยเนี่ยดูตรงนี้เฟี้ยวดูแอร์เนี่ยจอเริ่มเนียนขึ้นแล้วเนียนกว่าตัวที่ผมเคยรีวิวไปแต่ก็ยังเป็นโซนแยกอยู่เนี่ย เป็นแอร์แยกแบบนี้เป็น จอแยกเป็นปุ่มเนี่ยมันจะเป็นดูเป็นช่องๆล็อกๆอะมันไม่ได้เป็นผืนเดียวกันไงตัวนี้ขับ4ป่ะวะเนี่ยไอ้เจ๋งขับ2เหรอวะเนี่ยโถ่เอ้ยนึกว่าขับ4โอเคเกือบจะ top สุดนะฮะ แต่ว่ามี paddle shift ด้วยเห็นป่ะคันนี้มีวัด boost มาแล้วนะครับคันนี้รถลูกค้ามี remap มาแล้วก็เลยมาแก้ remap แล้วก็ติดตั้งเป็นกล่อง Ultra Boost ครับคันนี้ นี่กล่อง Ultra Boost อยู่นี่ ภายนอกก็คันนี้ก็ไม่มีอะไรรถเดิมๆเปลี่ยนยางมาข้างบนเอาไว้บรรทุกก็ประมาณนี้ไม่มีอะไรท่อคู่หลอกคันนี้ไม่มีอะไรเป็นรถบรรทุกนี่คันที่2ที่ล้อเดิมหมดเลยนะเนี่ยเฮ้ยคันนี้ชุดใหญ่ที่ว่า กล่อง remap คันเร่งไฟฟ้าวัด boost กรองอากาศกรองโซล่ามอเตอร์กลับอะไรวะเนี่ยมอเตอร์อะไรวะมอเตอร์เกตไอ โอเคคันนี้มีวัด boost มาแล้วแต่ว่ามาเปลี่ยนใหม่เป็นของเราคันนี้ถือว่าชุดใหญ่นะแต่เป็นล้อเดิมทั้งคู่เลยโอเคเดี๋ยวเราจะพาไป test กันดีกว่าว่าจูนแล้วจะเป็นยังไงแล้วผมกูก็เป็นที่อะไรวะเนี่ย โอเคอันนี้เครื่องเดียวกัน แรงเหมือนกันแต่อันนี้จะแรงกว่าเพราะน้ำหนักเบากว่า แต่คันนี้ remap มาแล้วนะที่ดูไฟล์ก็ไม่ค่อยจะ work เท่าไหร่ คือจูนมาหนักหน่วงเอาการอยู่แต่น่าจะวิ่งดีหรือเปล่าไม่รู้ ต้องถามเจ้าของ
พวง
ไป
มาลัยก็20,000 กว่าแล้ว
มีควันไหมครับมีควันไหมครับ
ไม่มีเลย บูทประมาณ22
เบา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 
โอ้เดินดีเว้ย
หมุน22
ใช่
มาเหยียบอีกทีมีควันไหม
ไม่มีเลย ฟาดจังถ้ายังว่าต่อเกียร์ก็มีฟาดไป25
พอแรงวะล่ะ
แรง
พอ พอ ค่อยๆขับค่อยๆขับ เดี๋ยวเกียร์มันร้อน
ได้
มาไป ว้าว
บู25
ว้าวแรงเลย มีควันไหม
ไม่มีอ่ะไม่เห็น
ซ้ายไป
ไม่ได้
เบาเบา อะไรไม่ได้
โคตรหล่อ
รถเราอะนะ
ไม่ใช่หมายถึงเมื่อกี้ เห็นมันสลับเลนมาไง นึกว่าจะแซงไม่ได้
ไม่เขาถ่ายวิดีโออยู่บ้างเมื่อกี้
เอาเออวะ
สลับเลนถ่ายคลิปอยู่
เว้ยแต่เมียแม่งโคตรน่า
เจ๋ง
เอาเหี้ยแล้ว พี่ผมขอโทษพี่ตอบให้ผมนะพี่ขอโทษผมไม่ตั้งใจ มัน
ขอช็อตนี้ขึ้นไฮไลท์
ร้องให้ผมหน่อยได้ไหม
ไม่ได้
ไอ้เหี้ย
ไม่ได้
โอ้ โห
กดไหม
โอ้ย พันมีปล่อยๆ แต่ช่วงท้ายไม่มีเลย
อันนี้แหละคือสันดานที่แท้จริง ออกมาจากความรู้สึกมึงเลย ขับรถแทนที่จะมองทางช่องมีอยู่แวบเดียวมึงก็มองอย่างอื่นได้ ทำไมมึงไม่แน่วแน่เหมือนพี่วะฮะจิตใจมึงนี่มันวอกแวกไปตลอด
โอ้โห
ดูเอาไว้แล้วกันครับสาวๆ
ที่หายนะ
มาดูควันดีกว่า ปวดหัวก็เจ๋งอะ อ่ะเนี่ยหมวด2นะ เหยียบคันเร่งเต็ม 100% นะ ประมาณนี้พอ คนเราอ่ะมัน ธาตุแท้มอยู่ตรงนี้แหละครับ แต่ถ้าธาตุทองซาวต้องไปพิมพ์หาเอาเกี่ยวอะไรครับเนี่ย
Yo และนี่คือเสียงจากเด็กวัด
ไปครับไปดูไททันบ้างว่าจะแรงเหมือนกันไหมเครื่องยนต์ตัวเดียวกัน
คันนี้วิ่งน้อยกว่าคันนู้นอีก
หมด ชีวิตฉันให้เธอ แต่วันนี้เธอมองชีวิตเขา
เริ่มไม่ค่อยสบายใจแล้ว เดี๋ยวคืนนี้เอาโทรศัพท์ไปเนยบล็อกพี่ไว้ก่อนดีกว่า
เฮ้ยยังไม่ลงวันนี้หรอก
โอ้โห
ต้องไปเดาเอาว่าจะลงวันไหนอ่ะ หูยแต่แม่ง
เออ
สมองมึงสั่งงานแต่เรื่องพวกนี้แหละ
มัน ซักหู
มันเลิกไม่ได้นะมันเป็นสันดานใช่ไหมล่ะ
มันโอ้ย มันพูดอะไรไม่ได้แล้วไง
แล้วเดี๋ยวไปดูภาพย้อนหลังอีกทีหนึ่ง
มันพูดอะไร
เนี่ยแล้วเราจะมาวิเคราะห์เป็นช็อตๆเลยดูสีหน้ามันเห็นไหม ดูสีหน้าดูแววตามันตั้งแต่ก่อนมองกูก็ว่าเฮ้ยมันมองรถมองอะไรวะกับรถดูสีหน้าดูแววตามันแบบโอ้โหเฟี้ยวมากอ่ะกูก็นึกว่าเฮ้ยรถเฟี้ยวเขาแต่งสวยไงแต่ไม่ใช่เลย เรามองคนผิดไปจริงๆ
ใช่แทนที่จะมองคนขับไง
<laughs> แม่ง แล้วคำพูดทุกอย่างมันออกมาจากความรู้สึกอ่ะ มันออกมาจากภายในเลยคือมันเหมือนนักร้องอะเวลาร้องเพลงแล้วเราจะรู้ได้ว่าร้องเพื่อร้องให้มันจบๆไปหรือว่าร้องออกมาจาก inner ความรู้สึกของเขาเลยอะไรแบบเนี้ย
อ๋อ
อย่างเมื่อกี้คือแบบโหมาจากข้างในภายในของมึงเลย พวกความรู้สึกจากไส้ติ่งจาก ลำไส้เล็กลำไส้ใหญ่แม่งรวมแล้วดันออกมาเป็นคำพูดเลยว่า
แม่งคนน่า
ไป เอ้ยมา
โอ้ แต่ควันไม่มีนะ เฮ้ยแต่บูทแม่งฟาดไปเกือบ30แล้วนะ20ปลายๆเลย
เหรอ
เออ ส่งไปก่อนไหม
ไป เบ้า
ควันไม่มีนะ
บูเท่าไหร่
บูท25
คงไม่เจอนะที่วงซีวิกแถวเนี้ย ที่เดิมเลยอะ
เริ่มเกลียดซีวิกแล้ว
ทำไมวะทำไมตัวอย่างดีๆมีไม่ทำตาม
ก็กูทำตามอยู่ทุกวันเนี่ย
แต่มันไม่ได้ไงไม่ได้สักเสี้ยวเลยไง
อ๋อ
เดี๋ยวสามไป
เออ ถ้าโหมด2ได้แบบเนี้ย
ทำไมรู้สึกว่ามิตซูเอ้ย
คันนู้นวิ่งดีกว่า
เออ
อาจจะเป็นเพราะท่อโล่ง
เหรอ
อืม
อ๋อ
แรงอยู่นะ
มันก็แรงอะแต่ว่ามันน่าจะแรงกว่านี้ป่าวะ
มันรู้สึกไม่ค่อยดึงเหมือนปาเจโร่
บอกไม่ถูกเดี๋ยวลองจูนเพิ่มดูหน่อย ควันไหมไง
ควันเมื่อกี้สวยแล้ว
เฮ้ยท่อเขาล่างขนาดนี้
<laughs> ต้องซิ่งหน่อย
อันนี้เพิ่มแรงดันช่วงกลางไป
น่าเดินดีนะ
พอ โอเค ดีแล้ว ต้องเพิ่มแรงดันไปหน่อย ส่วนในกองโซล่าเนี่ยไม่รู้เปลี่ยนหรือยังไม่เปลี่ยน พันพอแล้วนะ
ฟันพอแล้ว
ส่วนมากไททันนี่ไม่ค่อยอยากเน้นให้เบิ้ลตัดเท่าไหร่ครับเพราะว่า เราเน้นเปิดรอบมากกว่าเพราะว่าลูกค้าส่วนมากเขาอยากวิ่งถึง200
อืม
แต่ก็ต้องระวังเรื่องความร้อนด้วยนะครับ
ได้
ลองเบิ้ลตัดดูดิ
<laughs> รัวเลยนะ
แต่ไม่ค่อยอยากให้เบิ้ลเท่าไหร่
อืม
โอเคก็จะประมาณนี้ ก็สำหรับ คลิปนี้ก็เดี๋ยวเราจะจบกันไปด้วยคำพูดคำคมเฟี้ยวๆตอนผ่านซีวิก ไป วิดีโออยู่บ้างเมื่อกี้
เอาเออวะ
สลับเลนถ่ายคลิปอยู่
โอ้ยแต่เมียแม่งโคตรน่า
เจ๋ง
อ้าวไอ้เหี้ยแล้ว พี่ผมขอโทษพี่ตัดของให้ผมนะพี่ขอโทษผมไม่ได้ตั้งใจ มัน